ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กันในรายการ GravitySoulReaper นะครับผม วันนี้ก็ ทำคลิปช้าไปหนึ่งวันนะครับผมผมก็ จะมาสรุปข่าวนะครับผม กลางเดือน เมษาเนาะเป็นตัวละครตัวใหม่นะครับผม อิจิมารุงินกับ ฮิสกิชูเฮนะครับผม ตู้ก็จะมาวันที่สิบหกนะครับผม เวลาเนาะบ่ายสองนะครับ เป็น หน้าตู้เป็นเป็นตัวใหม่นะครับที่ splash ค่อนข้างเท่นะครับผมแต่มันไม่ limit เนาะสามารถเปิดหาจากตัวลุงได้เนาะ เรามาดู skill กันนะครับผม อิจิมารุงินนะครับผมเป็นสีม่วงนะครับผม เป็น skill นะครับผม เป็น skill ตีตีไกลทั้งหมดนะครับผม แล้วก็เป็นสถานะพิษทั้งหมดนะครับผมแล้วก็มี ulti เป็นสั่งตายเนาะมีสั่งตายกับพิษนะครับผม แล้วก็มี skill ติดตัวเป็นเพิ่มพิษ ให้กับศัตรูอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพิ่ม damage พิษเนาะ ส่วน killer ก็จะเป็นหัวหน้าหน่วยนะครับผม เป็นสายโจมตีปกตินะครับผม โดยมีค่าโจมตีปกติตั้งต้นมาให้ถึงเจ็ดร้อยเก้าสิบสองหน่วยนะครับผม ลิงก์ก็จะเป็น เพิ่มพลังโจมตีอีกยี่สิบนะครับผมแล้วก็ skill ติดตัวก็จะมีกันช็อต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมีทะลุกาแล้วก็เพิ่ม damage พิษอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่ผมบอกข้างต้นเนาะ ส่วน skill อาบิที่สำคัญสำคัญก็ที่เห็นก็จะเป็น killer ในในกิลนะครับผมกับ damage ในกิลเพิ่มขึ้นนะครับผมเป็นตัวตีกิลนั่นเองนะครับผม โดยส่วนตัวแล้วผมดูจากภาพรวมแล้วนะครับผมว่าตัวนี้ค่อนข้างจะ ขัดแย้งตัวเองนะผมผมผมรู้สึกนะแล้วเป็นตัวที่ตีไกลได้แปลกนะครับผมผมว่ามันมันมันรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้ครับผม ทั้งที่ตัวเองเป็นตัวตีไกลแล้วก็เป็นตัวตีปกติแท้ๆนะผมแต่ผมกลับรู้สึกว่ามัน skill แรงกว่าตีปกติซะอีกนะครับผม เพราะว่ามันให้ค่า ตีแรงมาแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็เพิ่ม skill แรงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งรู้สึกว่ามันขัดขัดกันไปหน่อยนะครับผม แต่ถามว่าเล่นได้ไหมผมว่าพอเล่นได้นะครับผม ก็น่าจะเป็นตัวสะสมอีกหนึ่งตัวนะครับผม หรือมันก็ไปลงดันกิวเล่นดันกิวได้นะครับผม ตัวต่อไปก็เป็น ฮิสกิชูเฮนะครับผมนี่ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่แล้วไม่มีอะไรเลยดูสิ เป็นสายตีระยะประชิดนะครับผมแล้วก็ มี skill นะครับผมกัน แข็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เป็นสาย skill เนาะ killer หน่วยศูนย์นะครับผมเป็นเป็น killer แปลกนะครับผมเนาะ อันนี้ดีนะครับผม killer ดีครับแต่ skill ไม่ค่อยดีนะครับผมเป็นสาย skill เนาะ เป็นตัวตีประชิดสาย skill นะครับผมโดยให้ค่า skill มาอยู่ที่แปดร้ อย สามสิบเก้า นะครับผม เยอะอยู่นะครับผม เยอะ เยอะเลยนะครับ เยอะเลยนะ <laughs> ส่วน skill นะครับผม อ๋อ มันไม่ใช่ skill สิ มันเป็น มันเป็นลิงก์เลยนี่ มันเป็นลิงก์ครับผม ลิงก์กันน้ำแข็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอ้บ้าบอจัด <laughs> ผมเพิ่งเห็นนะผม เป็นลิงก์นะผม นี่ขออภัยนะผม เป็น เป็นลิงก์นะผม ลิงก์ ลิงก์กันแข็ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็มี skill ติดตัวเป็นตายเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผม กันพิษอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็มีทะลุกาดนะครับ <coughs> แล้วก็ skill ที่โดยรวมที่ผมว่าน่าสนใจก็จะเป็นนะผม เป็นเพิ่ม ไอ ความ ความแรงของ skill ให้กับสีฟ้านะครับผม สาย สายยมทูตนะครับผม ยมทูตสีฟ้าผมเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็มี ลด cooldown อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ติดตัวมาด้วยนะครับผม ส่วน อาร์ บี อื่นๆก็สมกับเป็นตัว skill ดีนะผมก็ ก็ให้ ตีปกติแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็มีให้ความแรง skill หกสิบ โอ้ เยอะเลยนะครับผม หกสิบ นะ แล้วก็มีความแรงถ้าไม่ตายอีก หกสิบ นะครับผม แล้วก็มีบวก hit skill อีกหนึ่งนะครับ อืม <coughs> โดยรวมซูเฮ ถ้าดูจากตรงนี้เผินๆคือดีนะครับผม ดีมากนะครับผม แต่อยู่ติดอยู่ที่ skill นี่แหละ <coughs> skill มันค่อนข้างจะอะไรอะ มันค่อนข้างจะ มันรู้สึกบอกไม่ถูกครับผม ผมว่ามันเป็นตัวสะสมอีกหนึ่งตัวเนาะ ผมรู้สึกว่ามัน มันสั้นนะครับผม มันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะ ผมว่า แต่ killer หน่วยศูนย์นี่พอให้อภัยได้นะครับผม เพราะว่ามันเป็นตัวแรกด้วยแหละ ก็ไม่ใช่สิ น่าจะตัวที่ ตัวที่สองแล้วมั้ง แต่มันก็ยังเป็นตัวแรกๆอยู่นะผม เป็นสีแรกนะครับผม สีฟ้า สีแรกที่ killer หน่วยศูนย์นะครับผม ก็พอให้อภัยได้เนาะ ใครได้มาก็ดีนะผม เอาไปลงดันกิวอันใหม่เนี่ยโห โคตรแย่ ดันกิวใหม่ ส่วนหลังตู้นี่แย่นะครับผม ผมบอกเลย <laughs> อย่าหาเปิดนะผม โอ้โห rate นี่ยิ่งเข้าไปใหญ่นะครับผม สี่จุดห้า หนึ่งจุดห้า นะครับผม rate แย่นะครับผม rate ไม่ค่อยดี หลังตู้ก็ไม่ดีนะผม ผมว่าไปเปิดหา นอกรอบเอาดีกว่านะผมว่า ส่วนตัวผมค่อนข้างจะเฉยๆกับมันมากนะ แต่ splash แม่งสวยจริงนะผม เท่นะผม splash เท่มากนะผม ส่วน อย่างอื่นก็จะมี บังไคไลท์นะผม ที่จะมาวันที่ ยี่สิบหก เดือนนี้เนาะ ก็น่าจะมาประกาศพร้อมกับ ตัวละครนิยายสิ้น สิ้นเดือนนะผม ถ้าไม่แหกโค้งอะนะ ก็มาพร้อมกับ นิยาย แล้วก็มีคนพากย์ก็จะเป็นคนพากย์ไออิจิโกะนะผม เบียคุยะ แล้วก็ไออิชิดะอูริว แล้วก็ อันนี้ใครนะครับผมผม อันนี้ผมไม่รู้จักนะครับผม ผมรู้จักแค่สามคนด้านบนนะผม ก็นั่นแหละครับผม ก็จะมีของรางวัลแจกอีกนะครับผม ใคร ก็สามารถเข้าร่วมสนุกได้นะครับผม แต่น่าจะมีตัวใหม่นะครับผมมานะครับผมวันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับผมก็รอติดตามได้นะครับผม แล้วก็มีข่าวก็คือ มันไม่ใช่นี้สิ อันนี้แพ็คดาวแดง เป็นตัวละครดาวแดงใหม่ที่ผมว่าน่าสนใจนะครับผม เป็นตัวดาวแดง แท็กทีมเนาะ โทชิโร่นะผม ตัวเก่งนะผม ที่ให้ ค่าความแรง skill มาถึง แปดร้อยห้าสิบสาม นะผม ปรับใหม่มานะผม ปรับใหม่มาก็เพิ่มกัน กันติดแข็งผม ห้าสิบห้า ผม ไม่ค่อยดีนะผม ผมว่า แต่อย่างอื่นนี่ น่าจะเพิ่มอะไรมาเยอะอยู่นะครับผม ผมรู้สึกว่า skill มันกว้างขึ้นนิดนึงเนาะ หรือว่าผมรู้สึกไปเองก็ไม่รู้นะครับผม แต่ผมรู้สึกว่ามันกว้างมานิดนึง <laughs> แต่แรงใช้ได้นะผม ก็เป็นพวกเพชรฟรีนะผม อันนี้ดีนะผม มีตีปกติเพิ่มขึ้นอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอ้มีต้าน slow ด้วย นี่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  มีต้าน slow ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมที่อันใหม่นี่ครับผม ส่วนโทชิโร่นี่เพิ่ม เพิ่มอะไรมา น่าจะเพิ่ม ไอ้นี่มาแน่เลย ติดสถานะมาแน่เลยผมว่า ผมจำอาบีเก่าไม่ได้เนาะ ส่วนอิคาคุก็ กลางๆนะผม มี อ๋อ อ๋อ นี่ไง มี มี skill ใหม่มาด้วยก็คือ ตีตัวล้มนะผม โอ้ย นี่ดีครับผม นี่ดีมาก เป็นสาย skill เนาะ เป็นซ้ำตัวล้มแบบ ไอ้นี่เลย ไอ้กินโจคุโกร่างนิยายเลย ถือว่าค่อนข้างดีนะผม เอาไปเล่นได้นะผม สำหรับใครที่ไม่เล่นก็เอาไปทำเป็นเพชรฟรีได้นะผม ใครมีครบสามตัวก็ได้ทั้งหมดไปเลย สองร้อยยี่สิบห้า เพชรนะผม อย่างกับผมนะครับผมได้เนาะ แล้วก็มาถึงตู้กลางเดือนที่แท้จริงนะผม เขาล้อมาหลายวันนะผม ก็คือตู้นี้นะผม ตู้สุดโหดของผมที่ผมไม่ได้ป้านะผม ก็คือตู้ อันโทสตอรี่สามนะผม แล้วผมก็จะเปิด เดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยนะผม หลังจากที่คลิปนี้ปล่อยไป หลัง หลังจากนั้นผมก็จะอัดคลิปต่อเลยนะครับผม เป็นคลิปนี้นะผม เป็นเปิดตู้กลางเดือนไปเลยนะผม ผมจะไม่เปิดตู้อันนั้นนะครับผม ผมรู้สึกว่า มันไม่มีประโยชน์เนาะ และพอดีผมก็อยากจะมาล้างแค้นป้าแกด้วยนะผม ผมไม่ได้ป้านะผม ผมแค้นมาก สำหรับตู้นี้นี่ผมไม่ต้องอธิบายสรรพคุณมากนะผม เพราะว่า ผมเคยอธิบายไปแล้วนะผม เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไว้ที่ตัวไอด้านบนนะครับผม ส่วนเปิดนะก็ผมจะเปิดห้า step นะผมผมบอกไว้เลยนะผม เพราะว่าผมไม่น่าให้เกินจากนี้หรอก เพราะว่าถ้าให้เกินจากนี้ผมจะไม่มีเปิดสิ้นเดือนนะผม rate ค่อนข้างห่วยนะ แต่หลังตู้ดีนะครับผม หลังตู้ดีมาก ตัวที่ผมอยากได้เป็นพิเศษก็คือสองตัวหน้าตู้นะผม แล้วก็สึกิชิมะกับกินโจคูโกนะผมนอกนั้นไม่เอานะครับผม นั่นแหละครับผม สำหรับสรุปข่าวกลางเดือนก็ประมาณนี้นะครับผม ไม่น่ามีอะไรเยอะนะครับผม เดือนกลางเดือนนี่เฉยๆมาก นอกจากตู้ซาราคิที่ไฮนะครับผม ก็ยังไงก็ ฝากติดตามที่จะเปิดต่อไปนี้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปพบกันใหม่นะครับผมสำหรับการเปิดตู้นะครับผม สวัสดีครับ